ครับผมสวัสดีครับ ก็อีกมาอีกแล้วครับ หลังจากคลิปที่แล้วก็เป็นคลิปของ รุ่นพุทธคุณ 99 รวมพุทธคุณ 99 คลิปนี้ก็เป็นรุ่นนี้เลยครับ เจริญยศ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นเจริญยศเนี่ยครับ เนื้อนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ลายธงชาติ ผมมีอยู่2เหรียญครับนี่ มี2เหรียญครับรุ่นนี้ อันนี้จะเป็น เนื้อทองแดงลงยานะครับเบอร์10โค้ด10อันนี้จะเป็น313ด้านหลังผมจะเขียน ราคาติดไว้เกี่ยวกับ ที่เช่ามาปิดประมูลมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญ กันเลยครับว่าจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวดูเหรียญแรกกันเลยครับ เป็นเอาเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ ครับทองแดงลงยาสองสีนะครับ ทองแดงลงยา พื้นแดงนะครับพื้นแดงแต่ไม่ได้คุ้ยพื้นครับนี่ จะมียันด้านหน้าสองอันครับด้านหน้าของพ่อดูครับชัดเจนมากดูดวงตาเลยครับ ดูตาท่านสิครับ ชัดมากครับตรงนี้บล็อกพิมพ์ได้สวยมากครับรุ่นนี้จัดสร้างได้สวยงามมากด้านข้างสีน้ำเงินจีวรส้มนะครับแล้วก็ ด้านหลังเป็นสีแดง ด้านข้างเป็นน้ำเงินนะครับนี่ครับ สวยงามครับรุ่นนี้ จัดสร้างได้สวยงามมากด้านหลังก็จะเป็น เดี๋ยวออกมาให้ชมเลยครับนี่ โอ้โหสวยครับเหรียญนี้สวยมากครับ ใครสนใจหรือว่าตามหาอยู่ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับใน Facebook นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นพัดยศของหลวงพ่อนะครับเนี่ยแล้วด้านข้างก็จะมียัน หลายตัวเลยครับด้านหลังเนี่ย เยอะเลย นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงลงยาสามสี โค้ด10นะครับ แล้วก็มีชื่อหลวงพ่อแล้วก็ วัดห้วยด้วนแล้วก็มียันนะมีพัดยศของพ่อแล้วมียันหลายหลายอันครับ นี่ครับ รุ่นนี้สวยครับดูด้านข้างครับเนี่ยคมชัดมากตัดแบบที่ เนียบมากครับ จัดสร้างได้สวยงามมากครับรุ่นนี้ นี่ครับลงยาสามสีน้ำเงิน แดงแล้วก็ส้ม ทองแดงนะครับ เลขโค้ด10โค้ด10นะครับนี่เนื้อทองแดงครับนี่ โอเค หนึ่งเหรียญผ่านไป เหรียญต่อไปเหรียญนี้สวยงามมากครับเหรียญนี้ผมไปปิดประมูลมาค่อนข้างจะ แพงนิดนึง เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะเล่นหากันประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลย นี่ครับ นี่ครับเหมือนกันเลยนี่อันนี้จะเป็น ลงยาลายธงชาตินะครับ จะมีคำว่า เจริญยศนะครับแล้วก็มียันด้านบนสองอัน ขอบน้ำเงินลงยาลายธงชาติ ดูตาหลวงพ่อสิครับชัดเจนมากครับบล็อกแบบเห็นลายผมเลยเห็นเส้นผมเลยครับ ชัดมากครับรุ่นนี้ ดูขอบนะครับตัด ได้เนียบมากสวยงาม ขอบตัดได้สวยมากครับ นี่ครับ ตาท่านเหมือนตาจริงๆเลยครับเนี่ยชัดเจน ผมนี่เป็นเส้นๆเลยครับสวยงามครับเจริญยศรุ่นนี้ นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยครับ อันปากก้าลายธงชาติครับอันนี้ เลขโค้ด131หรือเปล่า313ใช่ใช่ผมพูดผิด313ก็เลขโค้ดนี่313เลขโค้ด313ครับ เนื้ออัลปาก้านะครับนี้ปากก้าลายธงชาติ นะครับ ผมก็จะทำคลิป เพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับวันละรุ่นละรุ่นสองรุ่น ช่วงนี้ก็ สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยดี โรคระบาดก็ไปทุกที่ทุกทางทุกแห่งทุกหน ไม่ต้องไปไหนก็มาดูพระนะครับถ้าเกิดสนใจหรือว่า ตามหาอยู่หรือว่าเห็นแล้วแบบถูกใจ อยากจะได้เก็บสะสมไว้หรืออยากจะเอาไปบูชา ก็ทักทายมาได้ครับผมมีพอให้แบ่งปัน นะครับเพื่อนๆลองทักมาดูครับสนใจรุ่นไหนหรือว่าย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมลงไว้ ชอบรุ่นไหนก็ทักเข้ามานะครับใต้คอมเมนต์ใต้เข้ามานะครับถ้ามัน ชอบถูกใจก็ติดต่อมาครับผมยินดี จะให้ ไปเก็บไปบูชากันได้ครับ สวยมากครับรุ่นนี้ไหมครับดูผมหลวงพ่อดิ ชัดเจนมากดวงตาปากจมูก 100% เป๊ะเลยครับไม่มีตำหนิอะไรเลย นะครับ ชัดเจนสวยครับสวยสวยรุ่นนี้ กล่องก็ ทำได้ดีมาก นะครับลอง ทักทายกันมาดูครับสนใจเหรียญไหนก็ทักทายมาดู สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจก็ทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับผม ก็จะลงไปเรื่อยๆ คลิปละรุ่นละรุ่นละรุ่น นะครับ วันไหนว่างๆก็จะมาลงช่วงนี้ก็ ฝนตกบ่อยก็อาจจะว่างนิดนึงอาจจะ ลงคลิปหลายคลิปหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมได้พระให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปของผมขอให้มีความสุขความเจริญถูกหวยรางวัลที่1กันทุกคนนะครับเพราะว่า วันที่ผมไลฟ์ตอนนี้ก็ประมาณวันที่1พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติพรุ่งนี้หวยออก ขอให้ทุกคนถูกหวยลุกร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะครับระวังเนื้อระวังตัวกันด้วยนะครับโรคระบาดก็เยอะ ดูแลรักษาตัวกันดีๆอย่าออกไปไหนโดยที่ไม่จำเป็นนะครับมานั่งดูคลิปผมดีกว่า โอเคนะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม